ำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้ไอ้ทาเสมอ บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอ หากเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อ ลา สิกอดแบบบ่ถาม ถึงเจ้าสิเคยเป็นของเขามาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะชุดนี้ลูกค้าจัดเต็มนะ ตู้เบสนะครับสิบแปดนิ้วนะครับกลางแหลมสิบสองนิ้วเพิ่ม horn นะตัวนี้เป็น horn mini ของเรานะเป็น Storm นะสิบห้านิ้วเป็นกระโถนนะครับใส่ตูดคอใหญ่สองนิ้วนะตัวนี้ลูกค้าเอาไปขึ้นรถแห่นะครับหาเสียงนะครับกระจายกระจายข่าวเป็นรถกระบะปิกอัพนะเดี๋ยวลูกค้าจะซื้อเป็นเครื่องปั่นไฟตัวเล็กๆไว้ปั่นนะชุดนี้ก็มาดูรายละเอียดว่ามีอะไรบ้างนะครับผมชุดนี้ก็มี mix แปด Channel หนึ่งตัวนะครับผมเป็น เอ็ม จี พี แปด เอ็กซ์ นะ Bluetooth ยู เอส บี Effect แท้นะครับตัวนี้ลูกค้าก็เผื่อไว้อนาคตจะลงเล่นข้างล่างด้วยนะครับแบบว่าไม่ได้ขึ้นรถนะครับนี่มาปลั๊กไฟนะปลั๊กไฟตัวนี้หนึ่งตัวนะครับเป็น เอส ที เก้า นะครับผมแล้วก็ไมค์ลอยตัวนี้ใช้ Microtech นะครับแล้วก็ cross สองทางแล้วก็อ่า อี คิว แล้วก็ power Microtech สี่ Channel ตัวเดียวเลยนะครับคุมเบสข้างละใบนะครับกลางแหลมข้างละสองแล้วก็ horn ข้างละสอง นะครับตัวนี้ก็เป็นเบสเทอร์โบนะครับเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับตะแกรงปั๊มนะตัวเต็มนะครับตัวนี้ตัวเต็มนะหูยกเหล็กขอบเหล็กนะครับแล้วก็เสียงกลางแหลม นะครับ เสียงกลางแหลม เสียงกลางแหลมสิบสองนิ้วนะครับตัวนี้เป็น network ตะแกรงปั๊มเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ horn นะครับตัวนี้เป็นตูดสามร้อยวัตต์นะครับนี่ครับระบบต่อภายใน ตัวนี้คือลูกค้าขึ้นรถแห่ก็จะเน้น horn นะครับแต่ว่าไม่ต้องเอาปากใหญ่ก็คือเป็นปากเล็กนะครับผมก็เป็นกระโถนนะไม่ใช่ horn ธรรมดานะเป็นคอใหญ่นะระบบสายต่อเป็น Speakon ทั้งหมดนะครับผมชุดนี้จบ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับได้ mix แปด Channel นะครับผมแล้วก็ได้กล่อง rack อลูมิเนียมนะครับเป็น compact ไปด้วยหนึ่งใบนะครับผม หกหมื่นสองพัน บาทนะชุดนี้ถ้าใครไม่เอา horn นะตัด horn ออกไป หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็จะเหลือ ห้าหมื่นสองพัน นะครับสำหรับสองคูณสองแบบ สวยๆนะครับตู้สวยๆ power สวยๆ mix สวยๆตอนนี้ power ตัวเดียวจะได้ยกคนเดียวได้สบายๆนะครับผมก็ตัวนี้ หกหมื่นสองพัน บาทรวม horn นะแต่ถ้าใครไม่เอา horn เราก็จะกลายเป็นแยกเป็นเบสหนึ่งนะครับเบสสองกลางหนึ่งกลางสองเลยแต่เนี้ยกลางแหลมเราก็มารวมกันแล้วก็ horn เราก็มารวมกันนะครับผมก็ ประมาณนี้เลยสำหรับอ่าชุดนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับสองชุดวันนี้มีสองชุดเดี๋ยวก็อีกชุดหนึ่งชุดนี้จะเป็นกระแทกข้างนะชุดนี้สิบแปดเหมือนกันนะแต่ตัวนี้ไม่มีไมลอยใช่ไหมไม่มีไมลอยแล้วก็ rack เป็น rack ไม้ธรรมดานะตัวนี้เป็นกระแทกข้างนะครับตู้กลางเดียวกันนะตู้เบสเปลี่ยนนะตัวนี้ สี่หมื่นสองพัน นะครับตัวนี้ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับ สี่หมื่นสองพัน ถ้าใครแบบงบไม่เยอะนะครับก็ลด rack ลงไปเพราะ rack อ่ะถ้าเป็นลูมิเนียมมันก็จะ ห้าหกพันนะใบหนึ่งอันนี้ลด mix ไปด้วยไม่มีปลั๊กไฟนะครับผมประมาณ สี่หมื่นสองพัน หรือว่า สี่หมื่น กว่าบาทก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้ามีงบให้ผมเลยนะตาม step นะตู้จะเป็นตัวเต็มนะตัวแบบแน่นๆนะเบสแรงๆนะครับผมโครงหล่อหูยกเหล็กขอบเหล็กนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่เทอร์โบนะครับเทอร์โบถ้าเป็นเทอร์โบถ้าเป็นแนวดนตรีนะครับรถแห่นะครับส่วนกระแทกข้างก็จะเป็นแนวเครื่องไฟนะครับกลางแจ้งนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยตัวนี้ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับได้ horn ไปด้วยนะแต่ถ้าใครไม่เอา horn ก็เหลือ ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็เอาตามงบเลย หรือให้ผมจัดไม่เอา อี คิว ไม่อะไรก็ลดหย่อนลงไปเนี่ยครบเลยนะครับ cross ปลั๊กไฟไมค์ลอย อี คิว power สี่ channel หนึ่งตัวนะครับผมก็ประมาณนี้หรือใครจะมีงบเยอะกว่านี้แยกเป็น power bass เลย power กลางเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่หรือจะเล่น สี่คูณสี่ นะครับก็ได้ในสไตล์ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงใหม่ เสียงใหม่เสียงใหม่
Check check two สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งสองสามสี่ห้า Check two one one two นะชุดนี้ หกหมื่นสองพัน บาทนะเดี๋ยวเดินทางไปจัดส่งนะท่ามะกานะตัวนี้ใช้หาเสียงนะก็เพิ่มเครื่องปั่นไฟหนึ่งตัวนะขึ้นรถนะครับหาเสียงนะครับกระจายข่าวนะตัวนี้รับประกันนะฮะดังแน่นอนนะครับผมใครมีงบแบบไหนก็ลองติดต่อเข้ามานะครับผมแล้วชุดนู้นนะไป วังม่วงนะสระบุรีนะฮะสระบุรีวังม่วงนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าชุดนู้นเราจะ
มีเวลาไปหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามีจะไปให้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับชุดนี้นะครับไม่เอา horn ก็คือเป็น step สองคูณสองทั่วไปแต่อันนี้เพิ่ม horn ขึ้นมานะครับก็หมื่นบาท horn ปากละ ห้าพัน นะครับเป็นตูดคอใหญ่นะครับตูดเดียวนะครับผมประมาณนี้อ่ะฟังเพลงครับ
เธอว่าแฟน กลืนความแก่นมันเจ็บและแสบมาทอดจ่อดอกอุ่นถือว่าปุ่นไอ้หน่อยพ่อพ่อได้ความทางเจ็บปวดบางอายสิคอยทำใจเธอสื่อสายสีซอยยินดีด้วยไปได้สวยคอยเรื่องสุขล้นกับคนนั้นทุกอย่างซ่อนอดีตห่างๆถึงอายอย่าขึ้นนำ ขอจดจำแต่สิ่งดีดีพอวันเดือนปีที่เคยร่วมกันใช้กายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายเป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอายทุกความเสียใจอายขอรับเป็นภาระ สายตาอายกันยังเริ่มเจ้าในใจอายกันยังมีเจ้า ลองลองขึ้นโทษก็ส่งขึ้น
ก็ประมาณนี้เลยใครมีงบแบบไหนก็จัดเข้ามานะครับชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางชุดเราจัดได้ครบทุกงบตามประสงค์ที่ลูกค้าต้องการก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันว่าชอบแบบนี้มีงบแบบนี้อ่าเราจะจัดให้ประมาณไหนก็ประมาณนี้นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ด้วยนะครับผมทางต้องทาง YouTube Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมแล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับสามารถ add ไลน์แล้วก็ สอบถามเข้ามาได้วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เสน่ห์ไม่สาว
เอาใจ ไม่ได้รัก ต่างคนก็แค่มาพักปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บก็คงไป เธอน่ะร้ายกว่าเสือ แต่ว่าฉันก็ เชื่อว่าไว้ ต่างคนจะทิ้งชิงไปทันทีที่มีเวลา ไม่เคยผูกพันให้ความสำคัญไม่เคยต้องมานั่งเสียน้ำตาไม่เคยต้องห่วงไม่เคยต้องหาอะไรทั้งนั้น ไม่เคยต้องรักไม่เคยต้องรอไม่เคยต้องมานั่งเพ้อรำพัน
ก็ประมาณนี้นะครับผมที่เราเอามาติดตั้งให้ลูกค้านะเดี๋ยวลูกค้าจะต้องเอาขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปแห่หาเสียงนะครับหรือว่าโฆษณาก็แล้วแต่นะครับผมก็ฮอนนะครับกลางแหลมนะครับเบสครบนะครับเครื่องปั่นไฟครบอันนี้ราคาไม่รวมเครื่องปั่นไฟนะครับอันนี้เครื่องปั่นไฟของพี่เขาไปซื้อมาต่างหากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเบสสิบแปดครับกลางสิบสองฮอน
ต่างมันลอกต่างบอกต่างแกล้งเป็นห่วงเกิดจน
เดี๋ยว test ไมค์ให้ดูนะครับเดี๋ยวผม test ไมค์ให้ดูนะครับว่าเสียงไมค์ประมาณไหนก็ประมาณนี้แล้วกันอันนี้ถือว่าจัดเต็มนะต้องใช้เครื่องปั่นเล็กๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าอินเวอร์เตอร์ไม่น่าพอนะครับผม ก็อยากได้แบบไหนก็จัดได้เลยนะครับผมเดี๋ยวฟังเสียงไมค์ครับ